ครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาผัดหมี่ซั่วกันนะครับนี่ครับ ก่อนอื่นมีเราต้องลวกก่อนนะครับนี่ครับเราเตรียมไว้เราก็จะมีผัก มีนี่เราจะใส่น้ำมันงาลงไปคลุกหน่อยนะครับนี่ครับ เพื่อความหอมนะครับแล้วก็จะมีผักกวางตุ้งผักกระหล่ำนะครับ เตรียมไว้นะครับ มีเต้าหู้ เรามีกระเทียมสับไว้นะครับ มีแครอทมีเห็ดหอม มีต้นหอมที่เราเตรียมไว้ที่จะผัดนะครับ แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับนี่ครับกับน้ำมันงาครับ มาตั้งกระทะกันเลยนะครับนี่ครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วเราจะเอาเต้าหู้เนี่ยทอดก่อนนะครับ เราไม่ต้องทอด ให้จนกรอบครับทอดพอเหลืองนะครับแล้วเราจะเอามาผัดนะครับ เราจะทอด เต้าหู้ก็พอประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะตักเก็บมาไว้ก่อนนะครับนี่ครับ ต่อไปก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับนี่ครับ ใส่ทีแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป จากนั้นก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับนี่ครับ ผักนี่ใส่เยอะยิ่งดีนะครับคนชอบกินนะครับผักเนี่ย ดีต่อสุขภาพเราเลยนะครับ แครอทตามลงไปเลยครับนี่ครับ ผัดให้เข้ากันนะครับนี่ครับ เพื่อสุขภาพนะครับอาหารนี้ ปรุงรสตามต้องการเลยนะครับนี่ครับ ชูรสรสดีก็ใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ซอสภูเขาก็ใส่ลงไปน้ำมันงาก็ใส่ไปในหมี่ไปแล้ว น้ำมันงาเราใส่ในนี้แล้วครับ ตามด้วยหมี่ลงไปเลยนะครับนี่ครับโอ้โหน่ากินจังเลยครับ หมี่นี่ ไม่กี่บาทเองนะครับเยอะแยะเลยนะครับได้หลายคนเลยนะครับ ผัดเข้าไปเลยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
มือผักนี้ ล้างมือใส่
นี่ครับน่ากินไหมครับเพื่อนๆทุกคน ผัดหมี่ของเราน่ากินเหลือเกินนะครับ เป็นอาหารเจก็ได้นะครับ
นี่เดี๋ยว
มีกำมังเลยนะครับเพื่อนๆยังไม่กินข้าวก็มาเลยนะครับ ตามด้วยต้นหอมครับใส่ลงไปนะครับนี่ครับ เต้าหู้ทอดใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเข้าเราทอดจนสุกแล้วครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับประทานได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน ลองไปทำตามกันดูนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
ไม่ต้อง